วันนี้นะครับขายอะไรก็ดีขายอะไรก็ปังนะครับขายอะไรก็ได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าลูกค้าทุกคนเขามีเหตุผลในการซื้อสินค้าเสมอนะครับวันนี้ผมมาให้ดู ห้า เหตุผลหลักนะครับที่คนจะซื้อสินค้ากันนะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับหนึ่งเลยนะครับสินค้าหรือบริการของเรานะครับช่วยอะไรเขาบ้างนะครับหลักๆนะครับหนึ่งช่วยเพิ่มเงินไหมนะครับถ้าวันนี้เราขายคอร์สขายอ่าเป็นเหมือนกับตัวแทนจำหน่ายอะไรเงี้ยนะเราเพิ่มเงินให้กับลูกค้าได้นะครับแน่นอนสินค้าเราเพิ่มเงินได้เขารู้สึกแบบนั้นเขาคิดแบบนั้นเขาก็ซื้อของกับเรานะครับประหยัดเงินได้ไหมนะอย่างเช่นวันนี้นะครับถ้าเกิดผมขายของขายนาฬิกาแว่นตาซื้อห้างราคาหนึ่งซื้อผมราคาหนึ่งประหยัดเงินได้เขาก็ซื้อของเรานะครับถัดมานะครับประหยัดเวลานะครับเขาไม่ต้องมานั่งเดินหานะครับเขารู้และเขาเห็นเลยว่าเราคือผู้เชี่ยวชาญมากที่สุดและเราคือคนที่แนะนำสิ่งที่ดีให้กับเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะซื้อของเรานะครับถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานนะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้ายิ่งเราคิดให้เขานะครับเราแก้ปัญหาให้เขาได้เขาไม่ต้องเสียพลังงานในการคิดในการแก้ปัญหาของเขาเองเนี่ยนะครับเขาก็จะซื้อของเราได้ง่ายนะครับและถัดมานะครับลูกค้ารู้สึกมีความสุขนะครับยิ่งเขาได้ของเราไปเขาจะมีความสุขตอบโจทย์ชีวิตเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นนะห้าข้อนี้นะครับลองไปคิดดูว่าสินค้าหรือบริการเราเนี่ยตอบโจทย์อะไรคนลูกค้าได้บ้างแล้วจับมันมานำเสนอนะครับและเราจะขายของได้ง่ายมากครับ